พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ประธานองคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปในการบำเพ็ญพระราชกุศลปล่อยโคนกและปลาเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติมหาวชิโรตมางกูลสิริวิบูลราชกุมารวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ ท่าวาสุกรีเขตดุสิตกรุงเทพมหานคร ในการนี้ประธานองคมนตรีปล่อยโคจำนวนหนึ่งคู่ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานแก่ครอบครัวนางสาวแก้วมณีนุชมัทธาปตังเกษตรกรอาศัยอยู่ที่บ้านเลขที่ ห้าสิบสาม หมู่ที่ ห้า ตำบลสะทอง อำเภอหนองหงส์จังหวัดบุรีรัมย์เพื่อนำไปเลี้ยงขยายพันธุ์เพิ่มผลผลิตตามโครงการธนาคารโคกระบือเพื่อเกษตรกรตามพระราชดำริ กับปล่อยนกปรอดหัวโขนจำนวน ยี่สิบเอ็ด ตัวกลับคืนสู่ธรรมชาติและปล่อยพันธุ์ปลาน้ำจืดจำนวน สี่แสนเก้าหมื่น ตัวซึ่งกรมประมงน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายประกอบด้วยปลาตะเพียนขาวปลาตะเพียนทองปลายี่สกไทยปลาแก้มช้ำปลาสร้อยขาวปลากระแหปลาโพงปลาเทโพและปลากระโฮลงแม่น้ำเจ้าพระยาเพื่อให้เจริญเติบโตรักษาความสมดุลวงโซ่อาหารและเพาะขยายพันธุ์ตามธรรมชาติต่อไป